Switched. Sound resumed.
แน่เลย
Sound muted.
บอมมา ดิ
Sound resumed. Muted.
พร้อมพร้อม
ไอ้สัตว์เป็นเมนดูทรงเพลงไม่เบาทำเป็นเก่งไม่กลัวไม่เก่งเก่งแต่ในเพลงก็ไม่เอาทำเป็นภาพเหมือนมึงไม่แค่แต่ชอบมึงไงก็ไม่เอาที่มึงดังแต่เขาไม่แลมึงชอบต่อยแยเขาไม่เอากูไม่ขาว
ไป เออไป เอ้ยเออตาย
บอสบอสบอส
กูไม่เทาเพราะกูดำสนิทถ้ามึง
บอกนะมันรอดอ่ะ
บอส
ไม่เก่าจะโดนไล่เอาระวังโดนลอกคาถิ่นต้องให้กูตรงเพื่อดึง
มันรอด
เป็นสนุกเล่นรู้อะแต่จะแบบเป็น
สติว่าตอนไม่ดังมึงไม่พากูแต่มึงไว้หาเรื่องคนสิระวังจะดังไม่ยาวสรุป
วิ่งไวสี่สิบ
แล้วไอ้เหี้ยคนชื่อนนท์แม่งไม่ดันเหี้ยด้วยไอ้เหี้ยรำคาญแล้วมันติดบอสสวยบอสมันติดบอสมันติดมันติดบอส
จะเอาไม่เอา เรื่องสร้างภาพตีแบบกูบอกว่าเบาได้เบาซอยพวกมึงมาเป็นแสงกูจะเป็นเงาใต้เงาถ้ายังแม่งไม่เดียวกับกูมึงว่ามันเอาไม่เอาแต่ไม่เอาหรอกไอสัตว์นี่โอ้เป็นอย่างจีอยู่บนพวกแม่งอย่างดิ้นอย่างวิ่งแต่อยู่ตอนหน้านี่อย่างนิ่งฟักเตอร์น้ำลายกูซัดได้ตายให้ดับสิ้นมึงเห็นในเกมกูอาจรีบแต่นอกเกมกูปานี่มึงควรไปเพื่อรับมีดรับคมเชื่อป่ะพอกูท้าตัวตัวแม่งก็ไม่เอาสักคนกูเล่นพวกแม่งเสร็จกูเปิดหน้าต่างแล้วรับลมหน้าเฮียอย่างพวกแม่งถ้าไม่มีตังก็ไม่มีใครเขารักลงหรอกไอสัตว์และกูบอกว่ากระจอกไม่ได้อยู่ในระดับยศกูจับเข้ากระสอบกัน
ดูกูเลย เฮีย มามาเรีย
มาดิว่าไอ้สัตว์
เป็นโง่กูจะบอกกูไม่ตอบในสัตว์เรื่องที่กูถนัดคือให้หมัดเป็นคำตอบว่า the fuck
กูกูกูดูมุมมองไอ้นี่ดิ
กูเลยบอกแม่งถอดออกถอดก่อนถ้ามึงอินกับบทแสดงก็ใส่ต่อหลอกต่อซัดกับกูไปเลยก็ได้ไม่ต้องมาพูดเป็นช็อตช็อตกูไม่
เข้ากล่องเลย
เย็ด
อินกับหัว
เย็ดเย็ดไอเด็กไอเด็กจบวะนะไอ
เย็ด
ที่เฮีย
เด็กจบวะนะ
เย็ด
นั่นโดนหนึ่งเนาะเนาะ
ไอเด็กจบวะนะ
เย็ดโหมันยิงดัก
เบาะเบาะความเป็นจริงมึงเป็นได้แค่ไอ้กระจอกปอดปอดเอากับกูเมื่อไรสัตว์ตอบก่อนตอบก่อนกูไม่อินกับหัวโขน
โอ้กูหลับ
พวกแม่งทำเป็นลิช
มัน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 เป็นเพราะกูเว้ยมันเป็นเพราะกูเว้ยเมื่อกี้
ไม่มีเงินให้กับพวกสนิทถ้ามึงคิดว่าเงินมันซื้อใครก็ได้มันไม่ใช่กับพวกกูพอตายตายกูก็ไม่ขายเพื่อนไม่เป็นไปการทำให้คนทั้งหลายเชื่อมึงอาจชอบเหยียบแล้วก็อีกหลายๆเรื่องแล้วมึงอาจเป็นสายรวยแต่คุยกูสายเชื่อมึงอะฟังสิ่งที่ใส่ยกเคลียร์ทุกอย่างไปด้วย
ชลิปไม่เป็นเฉย ชลิปชลิป สวยมีมี มีมี ฮะ เดี๋ยวเรียกกู
จัด
เศษสตางค์รู้ว่าพอมึงดังมึงมีพลังพิเศษคนของคนอื่นกระจังมึงเลยยำไม่ขี้เปียกงอแงทำเป็นเด็กบอกในเพลงว่ามึงเก่งเอาเข้าจริงมึงไม่เก่งมึงจะเบ่งคุยอะไรทำโดยโชว์ความสำเร็จแต่
โอ้ยหัวอ้วนอ่ะ
ดอกใหม่
ว่าเพื่อนมึงยังเจ็บเพราะเรื่องใจมึงไม่เด็กมึงจะไฟคุยอะไร
บอสมันถอยไปแล้วบอสเราไปดูบอส
ถอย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 
กูเลยบอกแม่ง
ใจเย็นบอส
เออ
ถอดออกถอดก่อน
มึงอยู่ไหน
ไม่มึงมึงไปขวาไปขวา
ถ้ามึงอินกับบทแสดงก็ใส่ต่อ
มึงมึงไม่บอสบอส
เออต้องกลับบ้านหน่อยนะ
หลอกต่อซัดกับกูไปเลยก็ได้ไม่ต้องมาพูดเป็นช็อตช็อตกูไม่อินกับหัว
บอสเข้าไปบอสมึงเข้าไปเอ้ยกูตั้งติดขามึงอยู่ไหน
หน้าหน้ากูหน้ากูหน้ากู
ที่เฮียนั่นโดนหนึ่งเนาะเนาะเบาะเบาะความเป็นจริงมึงเป็นได้แค่ไอ้
เดี๋ยวมาเล็กเรารอซ้อนเราซ้อนเรา
เฮ้ยไผ่เกมขาดไปอะ
กระจอกปอดปอดเอากับกูเมื่อไรสัตว์ตอบก่อนตอบก่อน
ไปเล็กเดี๋ยวเราก่อนเลยเราก่อน
แค่ผีมันเป็นห้องกลมแล้ว นั่นเราก่อนได้เปรียบเว้ย
เดี๋ยวไม่เอามึง
กล้องเจ็บไปกล้องเจ็บไปกล้องปั๊มยาแล้วเจ็บเจ็บเออสวย
หลังหลัง
ใครยิงกูวะยิงกูหาพ่อ
เจ็บมากไม่เดียว ปั๊มยาแล้วเนี่ย
โอ้ห้าศูนย์